กบอุ้ยกบอุ้ยกบใหญ่กบใหญ่อุ้ยกบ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 บาดนี้เอากบใหญ่บาดอีสานบ้านเอากบกบ
จะเบิ่งเอาโลดนี่ มีแต่กุ้งฝอย <laughs> กับปลาซิว
คือระบายดีนะเอาเจ้าของหน้าเราว่าสามบาท
ไปไปสองเข่า สอนไป
หากินอีสานบ้านเฮาเด้อพุ่นน่ะสอนแหสอนกุ้งพุ่นน่ะโว้ย
กบอุ้ยกบอุ้ยกบใหญ่กบใหญ่อุ้ยกบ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 บาดนี้เอากบใหญ่บาดอีสานบ้านเอากบกบ
สองครับสองครับเนี่ย
บาด
สองครับลงน้ำก่อน
บาดปลาซิวบาดนี้กุ้งกับหลายเด้อบาดนี้เด้อบา
โอ้ยกับเขาเนี่ยอยู่แนวกิน
ด อืม
นิ่ง
สอนบาทนึงจะได้พอกินได้หรอก
ๆใช่ละใช่ละ
ใช่
นี่อยากซุกสอนได้ลบหน้าลบหลังอยู่
มันดิ้น
หมอมันดิ้นว่ะ
เออเอาเออ
เออจับจับอุ้ยขามันหุบ เก็บเก็บมาแม่มาเก็บกุ้งเก็บหอยใส่กันสองเถ่าน่ะมาแม่มาแม่
เขาทำละครอยู่นี่มามา
เออ
อยากเป็นนางเอกมิวสิกบอก
เสียงคอย
มัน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 
โอ้ โอ้ยขี้เกียจขี้เกียจมันจะกุ้งจะควายมันหุบเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มายกชมกันเบิง
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องบัด
ถ้าเบิงเด้อเอ้ยเว้าก็เป็นได้วะนี่
โอ้ยยังไงคือสิคักที่แน่
กุ้งกุ้งมันกุ้ง
ใช่ละว้า พี่น้อง
คักที่แน่
เดี๋ยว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 
ตาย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 
จะข่าวจะข่าว
โอ้ย
โอ้มันอยู่ลึกๆตายตายตาย
สองบาทได้คู่หนึงเด่น
หัว เอ้ยพ่อใหญ่เนาะเจ้าของหน้า
เอายกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
หน้าเพิ่นมากินมาอยากเนาะ
เอ้ยเจ้าของหน้ามากโควิดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โควิดกักตัวแล้วพาเพิ่นมาสอน สิบสี่มื้อเพื่อสิปิดโควิด เบิ่ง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 เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
พูดอ่ะ
โอ้ย
แม่ปลาอยู่หลายเด้อ
ห้วย
อืม เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งฝอยบ้านเฮาเด้อบัดนี้
โอ้ปลา
โอ้มีฮอดปลาสลิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ต้มไป
ได้ยังไงนี่ขี้ต้มขี้ต้ม
อยู่อยู่
นี่ตลาดจะไปเบิ่ง
ตบออกจะพา
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น เอาซ่าวซ่าวในผะแยงนี่
อุ้ยปลา
เบิ่งเอาโลดบัดนี้
สอนยังถือพุ่นน่ะปลา
ปลาดุกบักหลาย
อ๋อบ่ธรรมดาสาหน่อย
ใส่มือมึงแม่
อันนี้หัวหนูน่ะ มากอกบ่ได้ยังไง
นั่น ความสุขราคาบ่แพง
อะไรปลาเขาได้ไหม
เอาเอาสั้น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  ยุคเทื่อที่สามพี่น้อง
อิ่มแล้วบ่นอนน่ะ
มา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 นี่ทีมงานทั้งมาพอดี
ไปเที่ยวสิเหี่ยวไปทำสูง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ้าเบิ่งเอาโลด <laughs> อยู่บ้านเฮามันเป็นจังได
ไม่ปลาในสาร
มาหากินปลาในสากุ้งบ้านเฮายัง ยังคอยถ่าอยู่เด้อ
สอนจักบาทแล้วนี่
สามบาทนี่แหละ
บ่
คักบ่
หวยเศร้าแล้วแล้วเพราะมันสิเหมือน
ปลาดุกเด้อสาว
เบิ่งเด้อพี่น้อง มา
ปลาถือเผื่อบาทเท่าหลายตัวอยู่เด้นี่
กุ้งอีหยังคือกักนี่เด้ เอาให้มันเต้นดองๆน่ะ นั่น เบิ่งเบิ่งเอาเอาเท้าเท้าในคู่ขึ้นมาเบิ่ง เท้าขึ้นมาเอามือเจ้านั่นล่ะ มีแต่กุ้งฝอยเด้อพี่น้องเด้อบัด
อุ้ยตัวเขาเห็นหุ่นปลา
ค่อยละอุก ค่อยละอุกนะหมูเจ้า
มือใหม่มาสอนมือใหม่จะมาสอนก็ได้
คืนนี้สอนนี่มื้ออื่นไปสูบเลยขึ้นมา
เจ้าเจ้าเบิ่งเอาเลยพี่น้องอย่าสิไปสูบเด้อบัด เจ้าเบิ่งเอาโลดนี่ มีแต่กุ้งฝอย กับปลาซิว
คือระบายดีนะเจ้าของหน้าแล้วก็สามบาท ไอ้อีกอยู่บ่
เจ้าเบิ่งเอาโลดพี่น้องบัดนี้ กุ้งฝอย
หมดลำเลย
ได้เป็นพระเอกว่ะนี่
ไปเนียน
พ่อใหญ่หำกับพ่อใหญ่เนียน
ใหญ่แล้วยิ้มเด้อ
เราสิร้อยหัวบ่ยินดอก
ก็ติดสถานการณ์สถานการณ์นะครับ <laughs> ซอนกุ้ง อัปเกรดอยู่ต่อเขตอำเภอเดชกับอำเภอทุ่งศรีอุดม
โค้ง
ติดตามกันเลยว่ากล้องสิตกน้ำบ่มื้อนี้ <laughs> ลุย
เอาโค้งมา โอ้คือไฟเจือดจั่ว
อืม
จมบ่
แกนบ่เนี่ย
ก็รวมในน้อยส่วนบางตีน
ตะกี้โล่งเขาแสดง แต่สมัยเขาปล่อยค่อยลง แสดงว่า เขา ปล่อยค่อยลง
แสดงว่าโดนเนี่ยแต่สมัยเนาะ สมัยแต่ปล่อยกล้วย
สมัยหาปีหลังหกปีหลัง
กล้วยบ่ลงสิ
หกปีหลัง
มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาพะแยงเขียว สอนกุ้ง พูดนะ นุ่งมือนะครับ ทีมงานเรายังตื่นกล่องอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับกับช่องไอ้มันหมอลำถุงสีอุดม ที่จริงอยากสิเปลี่ยนเสื้ออยู่หรอกแต่ว่ามันยังมักอยู่เนี่ย มันแสดงถึงวิถีเฮานะครับ เฮาเป็นคนหมอลำแท้ สอนกุ้ง เมืองที่ทีมงานถ่ายอยู่ฟังถ่าเก็บนะครับ เพื่อนว่าให้ซื้อกุ้งลอบสเตอร์มาให้กิน กินกุ้งฝอยให้มันเบิดก้อนนี่ <laughs> กล้องกระสันคนกระสันวันนี้
มื้อแรกนี่แหละที่เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา
เออกุ้งแช่น้ำปลากุ้งฝอยแช่น้ำปลา จัดไปเลยติดตามเมนูในช่องเฮาเลยครับ
มันก็เฮ็ดบ่ยากได้ไปหอนั่นก็ซีน้ำปลา ที่ผมเว้นบอก
นะครับติดตามทั้งเพจ Facebook ก็ได้ ทั้งเพจอ้ายมันหมอลำตุงศรีอุดมหรือทั้งช่องอ้ายมันหมอลำตุงศรีอุดมนะครับเขามีทั้งสองเพจ
จับจับตีนลางจับ
นั่น จับตีนจับเท้าเด้อย่าพูดเจ็บจับตีนเด้ บ่สุภาพเลย
จับตีนนี่คือจับเท้า
ทั้งเพจทั้งช่องเฮายัง
ปล่อยน้ำแน่
กบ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 อีกแล้ว
เอ้าก็อีกแล้วเว้ย
ผีบ้าได้กบไป
ออกได้พี่ใหญ่ออกได้คุบมึงจบ
เอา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 
พี่บ่าคุบกบบ่ได้ได้บาน
จึบอุ้ยเพิ่นยังก็ขาดเด้ เพิ่นยังขาดอยู่เด้อ
ลางมาปล่อยท่านไป
เออสอนมาไว้มองขาพอดีเที่ยวเที่ยวนี่บ่เป็นตาเอา
เมื่อคืนไอ้ขึ้นขึ้นเออ
เนาะเสียปลาดุกเนาะ
เอาแตะปลาเอาแตะปลาไงปลาหน่อยบ่เอา มองนั้น ปลาดูเถอะ บ่คือบ่คือ
เที่ยวนี้ว่าผ่านนะครับ จะว่าเบิ่งมีแตะกุ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่
ทางนั้นมา
มีแตะกุ้งกุ้งกุ้งบ้านเฮาเด้อนี่ มีกุ้งมีปลาเด้อ
อืมเนาะเจ้าออก
บ่ทันได้เศร้า
เจ้าแม่
เอาเอาลงไปเอาเอาถังออกเอาไปซะ
ปุ่นน่ะโว้ยเรามากองกดเลยเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
ไม่ไม่นี่ไม่นี่ไม่
เอายึด เอาไว้พี่นางเจ้าเด้อไม่คอยตัวนี้เด้อ